สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมฮะ G-Boy วันนี้เรามาอยู่ที่สนาม Flick TU ธรรมศาสตร์นะฮะ พร้อมแล้ว เอาทีม Bad Boy ฮะเรากำลังจะเตะลีกโปรแกรมลีกหรือลีก้าลีกนัดแรกนะฮะ ไหวไหมวันนี้
วิดีโอย้อนหลังก็ได้
ดูอันนี้ก่อนว่าจบตอนไหน
วันนี้ clean sheet ไหมครับไป
clean sheet นะพี่
ลุยลุยลุย
ของเราตั้งห้าศูนย์นะเราได้ที่หนึ่งของตารางไง
<laughs> วันนี้
อยากหนาวดิ
พี่หนุ่ยหนึ่งลูกครับวันนี้โอเคไหมพี่หนุ่ยหนึ่งลูกแม่หนึ่งลูก อยากหนาวเข้ามาทันที ลุยทุกคน ลุยครับนัดแรก Bad Boy X อเนกออโต้แอร์นะฮะ เตะไม่เก่งแต่เตะไม่หยุด เตะจนภรรยาด่านะครับผม <laughs> ล้อเล่นนะผมเขาสนับสนุนผมเต็มที่ครับผม กัปตันบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายกล้องหน่อยครับกัปตัน <laughs> พร้อมไหมพี่หนุ่ย พร้อมเออ จานพี่พลโอเคครับ ลุย ผมตั้งนะครับ
ครับก็เป็นทางด้านในคู่ที่สี่ครับนัดเปิดสนามครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ครับราลิก้าลีก เป็นทางด้านแบดบอยครับ เอ็กอเนกแอร์ครับกับบทลูกดังเอ็กมาดามตอย อ่ะมาดูครับในครึ่งแรกครับทักทายครับจังหวะยิงไกลครับ เรียบร้อยเอาแล้วครับไปทางด้านเบดบอยครับ อ่าเอ็กอเนกแอร์ครับออกนำกบฏลูกหนังไปแรกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อ๋อเออ
ไปดูไป
เอาใส่ซ้ายโอ้โห เรียบร้อยเอาแล้วครับเป็นด้านเป็นบอยครับ เอ็กอเนกแอร์ครับออกนำกบฏลูกหนังไปแรกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ กบฏลูกหนังครับ ไม่กล้าเข้าเหมือนกันครับว่าเขินกลับมาเขาบอกว่า เจอกันบ่อยครับคู่นี้ โอ้เว้ยโอเค มาได้ฟาวก่อน <laughs> โอ้โดนนิดเดียวไอ้นี่ล้มพลึบพลับเลย <laughs> ขามันอ่อนนะฮะ เรื่องขาอ่อนแต่คอแม่งแข็ง <laughs> เอาละขยับมากันใหม่ครับป่าครับแต่ได้ประตูนำไปก่อนแล้วสำหรับเบสบอย เอาครับตีบอลมาที่เซนเตอร์แบ็กเอาละเว้ยจดจดจ้องจ้องเว้ยเอาละเว้ยมึงเอ้ยระวังระวังแม่แล้วก็เอ้ยอีกแล้วโอ้โหแม่งโดนหลบก่อนเลยแม่แล้วก็เอ้ยอีกแล้วโอ้โหแม่งโดนหลบก่อนเลย โอ้ action สวย ต่อครับ โดนบีบ ตรงกลางครับ เป็นบอย มาที่หน้าเป้าครับ ไหลให้เอาละครับจังหวะยิงไกลก็บอลมันข้ามคานออกด้านหลังไป ย้อนมาตั้งกันใหม่ครับที่เซนเตอร์แบ็ก ด้านข้างครับ เอาละครับต้องหาเรียมหาช่องครับกบฏรุ่งหนัง ว้าวพลิกหนีมาครับทางซ้ายจ่ายมาตรงกลางเกี่ยวบอลแรกได้แล้วมาที่มุมธง เปิดมาหาแล้วก็ยังไงลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ประตูที่เสมอครับแถวสอง ยิงยัดไปทีโอ้โหแล้วไปทายากโอ้โหแล้วดีดมาได้มาที่มุมธง ดึงไว้เอาตัวบางครับโอ้โหแม่ตรงนี้ เอาตัวรอดไว้ก่อนไหลมาอีกทีครับมีโอกาสได้ตั้งป้อมขยับทางขวาครับกบฏลูกหลัง เรายังหาเรียมหาช่องยังเจาะไม่ได้ครับแบดบอยตอนนี้เกมรับกันทางเกมแล้ว พักอกคืนกลับมาที่ผู้สาประตูครับโอ้โห เหลือจะเชื่อไอ้ลูกเลยเอาละเว้ยตรงกลางระวังแล้วก็ใส่ขวากระดก เกือบไปเหมือนกันนะแต่ว่า ดีดไอ้ลูกเลยเอาละเว้ยตรงกลางระวังแล้วก็ใส่ขวากระดก เกือบไปเหมือนกันนะแต่ว่า หน้าตัดสินใจยิงเสาแรกไปเข้ามือผู้รักษาประตูของกบฏลูกหนังเอาละครับได้สวนกลับมามาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบเก้ากระชากแล้วเอาตัวบังไว้สุดท้ายได้ฟาวล์ โอ้โหและต้องบอกว่าจังหวะนี้ครับเข้าเหลี่ยมเข้าช่องเข้าฉากเลยมึงเอ้ย ต้องระมัดระวังครับลูกนิ่งครับ ถือว่าเป็นลูกอันตรายครับ ต่อสัญญาณ รับชม ภาพเรียบ เรียบร้อยโอ้โห กูบอกอะไรกูบอกแล้วโอ้โห เรียบร้อยโอ้โห กูบอกอะไรกูบอกแล้วโอ้โห แม่ อย่าได้ไปโดนลูกนิ่งเลยครับแม่ไอ้ตัวนี้แม่งเอ้ยยิงโคตรคมเลย ย้อนมาที่เซนเตอร์แบ็ก มาแล้วครับแม่แตะบอลมาหนีมาได้ครับ จ่ายแล้วพลิก ไหลอีกทีครับ เอาแล้วได้เปรียบก็ได้เปรียบ แล้วก็โอ้โห แม่จังหวะวิ่งสอดเข้ามาลูกนี้ยิงโดนไม่เต็มเท้าแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับในครึ่งแรกครับก็เสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเป็นทางด้านแบดบอย เอ็กอเนกแอร์ครับได้ประตูขึ้นนำไปก่อนแล้วไปทางด้าน กบฏลูกหนังเอ็กมาดามตอยครับตามตีเสมอครับ เอาแล้วได้เปรียบก็ได้เปรียบ
ผมเล่นก่อน
แล้วก็โอ้โห แม่จังหวะวิ่งสอดเข้ามาลูกนี้ยิงโดนไม่เต็มเท้าแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับในครึ่งแรกครับก็เสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเป็นบอยครับตามตีเสมอครับแต่ก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรก
เราบอลอยู่กับเราน้อยไป
น้ำน้ำในถังแล้วอาจารย์มีน้ำอยู่นะ
เอาใหม่เอาใหม่เราเล่นได้ ไอ้เดี๋ยวลูกนั้นน่ะ ที่ว่าเป็น เป็นพี่มอสด้วยนะ เห็นว่าเสื้อดำๆอ่ะก็คือ
ไม่มีใครเลย
เขา
เมื่อกี้ถ้าเรากล้าสวนเขาอีกหน่อยนะ
เลย เออเขาเป็นเสื้อดำๆไปฮะ
ได้อ่า
เอาใหม่โอเคอยู่หนึ่งหนึ่งอยู่โอเคค่อยๆเล่น
ได้อยู่ได้อยู่ กล้าสวนเขาให้ได้
ตอนแรกเก่าจะยิงแล้ว
แต่ถ้าเกิดเรานำก่อนเราก็ได้เปรียบอะ
ใช่
เก็บบอลไว้นิดพี่ไม่งั้นใช้พลังงานเยอะ
แต่บอลเขาก็มีหนึ่งสองหนึ่งสองอ่ะเขาก็ทะลุช่องแหละ
ใช่สูสีกับเราเลยบอลเกตเดียวกัน เก็บบอลไว้
อ๋อมันนี่ไวกว่า เรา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 ไม่ต้องเร่งก็ได้พี่
ใช่บอลอยู่กับเขานานๆเราหมดแรง
เราเรื่อยๆเราเราตัวเราเลย
ต้องมองรอบอ่ะ
ไหวก็ลงมาก่อนเลยไม่ไหวค่อยเปลี่ยนไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเปลี่ยนห้านาทีพี่
ก็นั่นแหละไม่ไหวออกมาพัก เรียกแล้วก็ลงไปใหม่ ต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วไม่เป็นไรลงมาก่อนเลย
แต่ตอนหลังก็โดน เขาเล่นนะซ้ายขวาขึ้น
แต่ยังไม่เห็นเกมรับเขาเท่าไหร่เลยนะเขามีแต่เกมบุกนะผมว่าเกมรับเขาไม่ดีหรอก เรากล้าที่จะไปแต่ตอนลงไปเรากล้ากล้าบุกเขาเลย
เนาะเนาะ เนาะ อ่ะเดี๋ยวรับชมกันต่อครับการแข่งขันในครึ่งหลังครับใน คู่ที่สี่ของการแข่งขันนะครับ สกอร์ยังสมันเกอร์เสมอกันอยู่ครับ ทางด้าน แบดบอยครับเอ็กอเนกแอร์ในชุดสีดำครับแต่ก็ส่วนทางด้านกบฏลูกหนังครับเอ็กมาดามต่อย
ได้อยู่นะพี่บอลพี่บอลก็บี้อยู่นะเมื่อกี้นะ
ได้ประตูตีเสมอจากผู้เล่นหมายเลขสิบเก้านะฮะ
ได้อยู่นะเมื่อกี้ก็ได้กันอยู่นะมันอยู่มันอยู่
ครับรับชมกันฮะในครึ่งหลังครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านแบดบอยครับแบดบอย แบดบอยเอาละครับฉวยโอกาสในจังหวะนี้ครับ ทางซ้ายแตะแล้วก็เอาละครับต้องวน วนพลิกเข้าฝาหาเหลี่ยมเอาละครับยังเอาตัวรอดโอ้โหแม่แข็งแกร่งเหลือเกินครับผู้เล่นหมายเลขแปดของทางด้านแบดบอย เอาไม่อยู่ครับ เอายังไงโอ้โหดูแม่แข็งโป๊กโอ้โห แม่แข็งโป๊กจริงๆครับแล้วก็มารุนจังหวะกระชากแล้วก็จ่ายลูกนี้บอลไม่ถึงเพื่อน ขยับมาที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดอีกครั้งหนึ่ง แล้วลองยิงไกลไปก็ไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับของทางด้านกบฏลูกหนัง ไปเนี่ยได้ฟาวครับลูกนี้ แอร์ครับเป็นผู้เล่นหมายเลขแปดครับแหมเมื่อกี้นี้พาทัวร์ไปหลายรอบเหมือนกันนะครับ แหมเป็นตัวตึงกันครับของทีมนี้ลองยิงไกลก็ข้ามขานออกด้านหลังไป บอลออกมาที่วิงแบ็กทางซ้าย ย้อนมาใหม่ครับโอ้โหจังหวะโดนบีบมาแล้วไปจ่ายพลาดแล้วก็เอาเคลียร์สวยเลยครับลูกนี้หลุดมาแล้วและจังหวะกระดกไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับโอ้โห ยังมือยังไวอยู่ครับโอ้โหผู้รักษาประตูของทางด้านกบฏลูกหนังครับ ขยับมาใหม่ครับ แล้วก็ใส่ซ้ายโอ้โห ยิง ยัดเสาแรกก็บอลหลุดออกไป เอาครับแม่เพื่อนบอกให้เพสสูงขึ้นมาครับ ย้อนมาที่ผู้รักษาประตูครับ ออกมาครับผู้เล่นเป็นเลขห้า จับแล้วเอาแล้วครับไปเสียบอลแล้วมาลุ้นจังหวะ แบดบอยครับให้ย้อนหลังไปหน่อยครับ เปิดออกมาครับมาที่ผู้เล่นหมายเลขห้าของกบฏลูกหนัง โอ้หลอกสวย มาอยู่ตรงนี้ต้องระวังจังหวะยิงไกลครับโอ้โหแล้วไปติดพวกเดียวกันหรือเปล่าครับโอ้โห โคตรเซ็งเลยครับอย่างนี้โอ้บอลแม่งพุ่งดีด้วยครับพุ่งเข้ากรอบนะ
เอาไปเร็วเปา
ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ เอาครับบอลแรกจากผู้รักษาประตูครับของทางด้านเบสบอย
ครับบอลแรกจากผู้รักษาประตูครับของทางด้านเบสบอย ให้มาหน้าเป้าจับแล้วพลิกแล้วบังตัวไกลใหญ่เลยดู
ความแข็งแรงแล้วครับเปิดมาลูกนี้เรียบร้อยเลย
เปิดมาลูกนี้ โอ้เอาเลยครับเป็น โอ้ เอ็กอเนกแอร์
โอ้ เอกอเนกแอร์ครับโอ้ได้ประตูขึ้นนำครับจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อ
ครึ่งแรกกันงองแงงงองแงงลมพระลมเพอะไรก็ไม่รู้โอ้โหแล้วลูกนี้แตกกันหนีตัวประกบไปยืนอยู่คนเดียวโดดๆเลยโอ้โหไม่มีตัวประกบครับแล้วก็ยิงเน้นๆเลยเอาละครับเป็นทางด้าน แบดบอยครับเอ็กอเนกแอร์ครับออกนำอีกหนึ่งครั้งครับ เอาแล้วอยู่ไม่ไหวแล้ว
เสร็จเกมบอลขึ้นมาเอาแล้วจับบอลแรกแล้วพลิกออกมาที่มุมธงระกับซ้าย หาเหลี่ยมหาช่องเปิดไม่ได้ก็ย้อนมาแถวสองครับ ยกรอกเอาเลยเว้ยบางไว้บางดีบางดีบางได้ระวังอ่าไปเสียบอลครับโอ้โหถือว่าช่วยทั้งเกมรุกเกมเกมรับเลยครับสำหรับผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนะฮะของทางด้านแบดบอยครับ ครึ่งแรกเหมือนมันเหมือนเหมือนอะไรวะเขาเรียกว่าแบตยังไม่เต็มนะโอ้ครึ่งหลังนี่ชาร์จแบตเลยลงไปเล่นเลยถือว่าผิดเอ่อผิดหูผิดตาเหมือนกันนะ ใช้บอลยาวขึ้นมาถือว่าได้ผลเหมือนกันครับ เอาครับบอล ทุ่มด้านข้างครับ เบิร์นคืนกลับมาครับพลิกโอ้โหแล้วดูหักข้อสวยเลยยัดเสาแรกโอ้โห ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดบอกกูแหม่กูสาทำสดี ลองยิงไกลอีกครั้งหนึ่งครับก็หลุดออกด้านหลังไป นัดเปิดสนามครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ <laughs> โอ้โหทำไมวะมันยิงเข้ามึงไม่เห็นโอ้โห เออนี่สนามทุ่มเทเนี่ยเพื่อนบอกทุ่มทิ้งแม่งเลยโอ้ ออกมาพักก่อนนะมาเติมแก๊สก่อน ก็ต้องย้อนคืนกลับมาครับแถวสองครับของกบฏลูกหลังยิงยัดเสาแรกก็ หลุดออกไป วางยาวมาเอาแล้วครับหนุนมาแล้วก็จังหวะแปรเด็ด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 โอ้ย มังเอ้ยอีกนิดเดียวลุ้นตัวโกงเหมือนกันครับแต่บอลมันไม่ไซนะว่า บอลหลุดออกไปครับ โอ้ถือว่าแก้เทคนิคได้ดีเลยครับสองทางด้านแบดบอยครับใช้บอลยาวครับจากหน้าประตู บอลโด่งๆมาอีกชุดแล้วเอาแล้วขยับมาครับเป็นทางด้านผู้เล่นหมายเลขแปดแล้วก็ใส่ซ้ายลูกนี้ข้ามคานออกไป ลุ้นกันต่อเอาแล้วครับแม่แล้วตรงนี้มาที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดครับของทางด้านกบฏลูกหนังจ่ายแถวสองพลิกเข้าฝาครับเรียบไหมแถวสองพลิกเข้าฝาครับเรียบไหม ยังอยู่โอ้โหบอลชนเสา โอ้แล้วดูว่าจังหวะสวนกลับมาครับ เอ็กอเนกแอร์ โดยผู้เล่นหมายเลขแปดครับ ยิงไปติดกำแพงครับ เอาแล้วก็มารุ้น เล่นลูกสูตรครับเปิดมาที่ทางด้านมุมธงทางขวา แล้วก็สกัด เขี่ยทิ้งออกมาครับ เอาแล้วครับมีพื้นที่กระชากจี้กินแดนขึ้นมาครับกบฏลูกหนัง ไหลให้เพื่อนขยับอีกทีครับ ยังเจาะไม่ได้ครับแนวรับของทางด้านแบ๊บอยแล้วดูครับจังหวะนี้ไม่ได้ฟาวด้วยเป็นเกมสวนกลับมาแบ๊บอย แล้วก็ ยิงออกไปเองครับโอ้โห แอบดูไอ้เบอร์เจ็ดกูโถเป็นกูไม่ได้ แอบเล่นหมายเลขเจ็ดบอกเป็นกูไม่ได้โอ้โห เอาแล้วเน้นๆแล้วก็เดี๋ยวโดนสวนกลับมากระบวนลูกหลังซ้ายจ่ายแล้วก็ เรียบเรียบลอย เอาครับได้ประตูตีสองเมอร์ครับกบฏลูกหนังครับ เอาแล้วครับกลับมาสมันเกอร์เสมอกันครับ เอาครับเข้าสู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ สองนาที เข้า สู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับ รองยิงครึ่งสนามครับตรงนี้ ก็ถ้าจบด้วยการเสมอก็ถือว่าแบ่งคะแนนกันไปครับนัดเปิดสนามครับ ขยับเอาตัวบังไว้แล้วดูความขยันครับ เปิดมาให้ผู้เล่นหมายเลขแปดพลิกเข้าฝาแล้วก็แตะหลบมาอีกทียิงลูกนี้เรียบเรียบเรียบเลย go go โอ้โห แข็งโป๊ก แข็งโป๊กจริงๆครับ เป็นทางด้านผู้เล่นหมายเลขแปดครับโอ้โห โอ้ยแม่ วิ่งไม่มีหมดเหมือนกันครับ เอาละครับ กลับมาขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งสำหรับแบดบอย เอ็กอเนกแอร์ เอาแล้วกบฏลูกหนังครับ โหตามตีเสมอตลอดเลยครับตั้งแต่ในครึ่งแรกยันครึ่งหลังครับกบฏลูกหนัง ขยับมาใหม่ครับเจาะอาลูกนี้เกี่ยวบอลแรกแล้วสกัดเขี่ยออกมา เอาครับทิ้งทุนมาหน้าเป้าเล่นหมายเลขแปดหาบอลเล่โอ้ย แกหาเหลี่ยมหาช่องหาจังหวะจบนะได้ตลอดครับแหมถือว่าใช้แรงไม่เปลืองด้วยเอาแล้วครับไปทางด้านกบฏลูกหนังมาที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดกระชากรากแล้วจี้จี้เข้ามาจี้เข้ามาด้านในแล้วไหลออกทางซ้ายเอาแล้วเว้ยซ้ายใส่ซ้ายจ่ายมาให้เพื่อนระมัดระวังกันด้วยจังหวะเข้าบอลนะระมัดระวังกันนิดนึงเอาแล้วก็มาต่อกบฏลูกหนังลูกนี้ย้อนหลังเพื่อนไปหน่อยครับ แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับจับไม้จับมือขอโทษกันไปครับนักกีฬาทั้งสองทีมครับก็ต้องบอกว่าบิ๊กแมตช์เหมือนกันครับสำหรับในคู่นี้นะดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่าสกอร์สูงจริงๆครับ
โอ้ทำให้ แบดบอยครับเอ็กอเนกแอร์ครับพลิกกลับมาเก็บสามคะแนนครับในนัดเปิดสนามครับในฤดูกาล
สุดยอดไหม
สองพันยี่สิบสี่
สุดยอดแม็ก
ครับด้วยการเอาชนะ
ปล่อยหัวไป
ทางด้านกบฏลูกหนังไปด้วยสามประตูต่อสองครับ หมายเลขแปดครับผู้เล่นหมายเลขแปดของทางด้านแบดบอยครับ
พี่แม่ไปไหนล่ะ
แบดบอย
ไปไหนละ
โอ้ยน่าจะให้ไอ้เบอร์เจ็ดนะทีนะเอี้ยครึ่งแรกล้มแผะล้มแผะล้มแผะเอี้ยครึ่งหลังมันยิงได้เฉยโอ้โหเลยจะเชื่อ
ยอดแมน
เออ
สองเมตรตอนนี้
ออกไปเติมมา โอเคครับหมายต้องยอมรับจริงครับเล่นหมายเลขแปดนะของทางด้านแบดบอยครับโอ้โหนี่แกแข็งจริงๆนะ
เรียบร้อยฮะ matchday แรกชนะสามประตูต่อสองนะฮะเดี๋ยวเป็นไง
เอาเอาป้ายลงก่อน
ว่ากันต่อครับผม
โอเค